สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ หลังจากที่กรุงมอสโกของรัสเซียนะครับถูกนะโจมตีก่อการร้ายนะครับจากกลุ่มนะที่อ้างความรับผิดชอบนะครับ ISIS-K แต่ดูเหมือนว่ารัสเซียก็ยังไม่ปักใจเชื่อเท่าไหร่นะครับนะก็ยังเชื่อว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับที่มีผู้บงการนะที่เหนือกว่านั้นนะครับอาจจะเชื่อมโยงตะวันตกหรือไม่นะครับ ก็มาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับนะเป็นข่าวนะที่ติดตามล่าสุด ข่าวบอกอย่างนี้นะครับว่าลาฟรอฟเตือนนะของบรรดาแผนอุบาทว์ของตะวันตกที่นำโดยสหรัฐนะครับภายหลังการโจมตีมอสโก ยูเครนนะครับเป็นเพียงแค่ยอดของจุดๆๆการเตือนนะครับที่เป็นระเบิดนะของลาฟรอฟภายหลังนะการโจมตีก่อการร้ายมอสโก ยูเครนเป็นเพียงแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งนะกล่าวโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียนะครับ เป้าหมายที่ได้ถูกประกาศออกมาคือเพื่อที่จะลงโทษหนึ่งความพ่ายแพ้ปราชัยทางยุทธศาสตร์ต่อจุดๆๆรัสเซียนะครับได้กล่าวว่าความขัดแย้งยูเครนเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการเผชิญหน้านะครับที่กว้างมากขึ้นนะระหว่างเครมลินและก็ตะวันตก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับเซอร์เกย์ลาฟรอฟได้กล่าวหาตะวันตกนะครับของการพยายามที่จะจำกัดปิดล้อมรัสเซีย นะที่บรรดาต้นทุนนะทั้งปวงลาฟรอฟนะครับนะได้ ย้ำสำทับนะตำแหน่งของรัสเซียว่าการ ปฏิวัตินะของยูเครนในปี 2014 เนี่ยได้รับการสนับสนุนนะช่วยเหลือโดยตะวันตก การปฏิวัติในปี 2014 ได้นำไปสู่นะการถอดถอนของประธานาธิบดียูเครน ผู้ที่โปรรัสเซียนะครับวิกเตอร์ ยานูโควิช ลาฟรอฟนะครับได้กล่าวว่ายูเครนเป็นเพียงแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งนะกล่าวอ้าง นะตะวันตกว่ามีบรรดาแผนอุบาทว์ต่างๆนะครับที่ต่อต้านรัสเซีย การเตือนอันน่าตกใจของลาฟรอฟต่อยูเครน กล่าวโดยเซอร์เกย์ลาฟรอฟนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย จากแหล่งข่าวนะครับอิชเวสเทีย RT ว่า คำอธิบายเพียงอย่างเดียวก็คือว่ายูเครนนะเป็น ยอดนะครับของภูเขาน้ำแข็งและสิ่งนั้นนะครับ เป้าหมายนะที่ถูกประกาศออกมาของพวกตะวันตกก็คือนะที่จะลงโทษนะหนึ่งความพ่ายแพ้ปราชัยทางยุทธศาสตร์ต่อรัสเซีย ลาฟรอฟนะครับได้กล่าวว่าระบอบปกครองยูเครนนะครับภายหลังการปฏิวัติในปี 2014 เนี่ยได้ปลดปล่อยหนึ่งนะครับสงครามต่อประชาชนของพวกเขาเอง เขาได้อ้างอิงถึงนะครับการแบ่งแยกนะครับที่ถูกกล่าวหานะต่อต้านประชาชนที่พูดภาษารัสเซียในยูเครนตะวันออก รัสเซียนะครับในส่วนของพวกเขาเองเนี่ยได้บุกรุกรานยูเครนในปีนะ2014 แล้วก็ได้ผนวกนะครับแหลมไครเมีย ในปี 2022 นะครับประธานาธิบดีรัสเซียปูตินได้เริ่มปฏิบัติการหนึ่งสงครามแบบเต็มรูปแบบนะต่อยูเครน อ้างถึงบรรดาเหตุผลนะทางความมั่นคงต่างๆนะเพิ่งจะสัปดาห์นี้นะครับปูตินได้กล่าวว่า สงครามนั้นอาจจะสามารถหลีกเลี่ยงได้ ถ้าหากพวกตะวันตกนะครับไม่ได้ขยายตัวเนโตนับตั้งแต่สงครามนั้นได้เริ่มต้นขึ้นนะครับ ฟินแลนด์ได้กลายเป็นนะเพื่อนบ้านรัสเซียนะครับรายล่าสุดที่เข้าร่วมพันธมิตรทางการทหารนั้นคำกล่าวต่างๆ ล่าสุดของลาฟรอฟนะครับได้มาภายหลังการโจมตีก่อการร้ายมอสโก ซึ่งประชาชน 144 รายได้ถูกสังหาร รัสเซียนะครับตำหนิยูเครนและตะวันตกสำหรับการโจมตีนั้น แม้ว่ากลุ่มก่อการร้ายไอซิสนะครับได้กล่าวอ้างความรับผิดชอบ ยูเครนและสหรัฐนะครับได้เรียกนะการกล่าวหาต่างๆ ของรัสเซียนะครับว่าไร้สาระและก็เป็นการโฆษณาชวนเชื่อนะครับ วันข่าวแปลต่างประเทศจีนนะครับ ก็เป็นการนะสะท้อนให้เห็นนะจุดยืนมุมมองเดิมของรัสเซียต่อพวกตะวันตกและสหรัฐนะครับว่ามีความมุ่งร้ายของการนะครับนะที่จะมีแผนต่างๆนะเพื่อจะทำให้รัสเซียเนี่ยพ่ายแพ้นะครับในทางยุทธศาสตร์หรือพูดง่ายทำให้รัสเซียอ่อนแอลงนั่นเองนะไม่ว่าจะทำแบบไหน ส่วนเรื่องของประเด็นความขัดแย้งยูเครนเนี่ยมันเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งนะแปลว่าใต้ภูเขาน้ำแข็งเนี่ยเป้าหมายคือต้องการทำลายรัสเซียให้อ่อนแอลงนั่นเองนะครับก็ด้วยแผนต่างๆนานานั่นแหละครับนะที่ระดมเข้ามานะเพราะฉะนั้นประเด็นของยูเครนเนี่ยเป็นเพียงแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งนะครับนี่คือมุมมองที่ซ้อนออกมาจากทางรัสเซียคิดว่าสงครามนี้ก็น่าจะยืดเยื้อยาวนานต่อไปไม่ยอมแพ้กันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ